สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับ วันนี้ประเด็นที่ผมจะนำเสนอเนี่ยเป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งครับ ที่ เธอไปร้องที่ศาล นะปกครอง เรื่องของการถูกยึดทรัพย์จำนำข้าว จากคำสั่ง ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับหัวหน้ารักษาความสงบเรียบร้อยรสคสช นะครับ ก็ไปฟ้องพลเอกประยุทธ์เลยนะฮะที่ใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ ให้อำนาจกับกระทรวงพาณิชย์ ในการใช้อำนาจทางปกครองในการเรียกร้องความเสียหาย กับเธอในเรื่องของคดีจำนำข้าว ภายใน สามสิบ วัน และก็ให้เวลาอีก สิบห้า วันถ้ายังไม่เอาทรัพย์สินที่เกิดความเสียหายนะครับมาให้ ก็จะบังคับด้วยการยึดทรัพย์สินของเธอนะครับ มาเป็นของหลวงทั้งหมด ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะครับ มาจากคำสั่งของปปช.ที่มีการชี้มูลความผิดนะฮะและดำเนินการไปสองกรณี คือหนึ่งในคดีอาญานะครับก็มีการฟ้องร้องดำเนินคดีในตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ด ซึ่งอยู่ระหว่างฟ้องศาลนะแผนกคดีอาญาแผนก ศาลอาญา แผนกนักการเมืองอยู่ศาลฎีกาแผนก นักการเมืองอยู่นะครับกำลังฟ้องร้องอยู่นะครับ ในส่วนของการดำเนินการทางแพ่ง นะครับ ก็เรื่องนี้เนี่ย ก็เรียกร้องความเสียหายนะครับโดยปปช.สั่งมายังรัฐบาลรัฐบาลต้องทำ รัฐบาลก็ได้มีการตรวจสอบความเสียหายทั้งหมด รวมแล้วที่เธอต้องรับผิดชอบจำนวน สามหมื่นห้าพัน ล้านบาท คณะกบข.หรือคณะกรรมการข้าว นะฮะก็มีส่วนที่ต้องจะได้รับ ผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้นด้วย นะครับคราวนี้ นะฮะคำสั่งที่เกิดขึ้นเนี่ยพลเอกประยุทธ์ออกคำสั่งที่เรียกว่าตามมาตรา สี่สิบสี่ ให้คำสั่งนี้กับกระทรวงพาณิชย์ดำเนินการเอาผิดได้เลยนะครับเป็นคำสั่งมาตรา สี่สิบสี่ ที่สามารถดำเนินการได้ นะครับก็ดำเนินการแล้วนะฮะออกคำสั่งไปสามดำเนินการในสามสิบวันนะฮะคำสั่งทางปกครองไปสามสิบวันไม่เอาทรัพย์สินมาคืนก็ภายในก็จะย้ำไปอีกครั้งหนึ่งภายในสิบห้าวัน แล้วก็จะเข้าทำการยึดทรัพย์ คราวนี้ เธอก็ไปฟ้องร้อง ต่อศาลปกครองนะฮะฟ้องพลเอกประยุทธ์ ทางกระทรวงการคลังทางกระทรวงพาณิชย์ก็มีการส่งนะเจ้าที่จำนวนสามนายมาชี้แจงว่าใช้อำนาจมาตรามาตราสี่สิบสี่ แล้วก็เธอก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่า ทำนองว่าร้องไห้นะครับว่า น้ำตาคลอเบ้าว่าจะใช้ทั้งชีวิต นะครับก็ใช้ไม่หมดนะฮะและสิ่งที่ทำมาทั้งหมดก็โดนยึดยึดไปตายไปทำอีกก็ไม่เงินมีเงินพอที่จะมาชดใช้สิ่งเหล่านี้ ท่านผู้ชมจำได้ไหมฮะ ถ้าใครดูคลิปผมหมดเนี่ยผมทำหมดแล้วนะ ผมเล่าให้ฟังหมดตั้งแต่แรกเรื่องของที่มาของการจำนำข้าว มันมาจากไหนรากเหง้ามาจากไหน นะ แล้วก็มันจะเป็นยังไงและผลลัพธ์มันจะเป็นยังไง นี่ก็มาตามทางเลย นะฮะก็เล่าให้ฟังอีกครั้งว่าจริงๆแล้วเรื่องของจำนำข้าวเนี่ยก่อนที่มันจะไปเป็นจำนำข้าวมีการก่อตัว มีพฤติกรรมที่ทำมาก่อนเรื่องของ การทุจริตลำไยฮะ จากการทุจริตลำไยเกิดที่จังหวัดลำพูนจากทุจริตลำไยก็เป็นทุจริตหอมหัวแดง แล้วก็มีการเซ็น เอฟ ที เอ ให้สุดท้ายก็มีการเซ็น เอฟ ที เอ ข้อตกลงให้หอมแดงจากต่างประเทศเข้ามาได้ เพื่อแลกกับการขายคอมพิวเตอร์นะครับ ในในสมัยรัฐบาลช่วงหนึ่งที่เขาทำนะฮะ ต่อมาก็เอาโครงการใหญ่มาทำเลยข้าว แล้วก็จ้างบริษัทเอกชนเนี่ย ขน ขนข้าวมีรถตำรวจทางหลวงนำ นะ นำขบวนมาจากลาวพม่าระยะแรกก็เอาข้าวภายในก่อนตอนหลังก็ไปเอาข้าวจากพม่าเขมรลาวมาเข้ามานะฮะเข้ามาในประเทศไทยแล้วมาขาย หมื่นห้าพัน นะฮะ นี่แหละคือที่มาของ การตั้งกรรมการสอบสวนจนมีการเอาผิดดำเนินคดีกับเสี่ยเปียงจนเสี่ยเปียงติดคุก นะฮะเจ้าของโรงสีหลายรายติดคุกจนมีการเผาโรงสี แล้วก็สุดท้ายก็มีการตั้งคณะกรรมการมีการสอบสวนเอาผิดกับกบขคือคณะกรรมการข้าว ซึ่งไม่ใช่เอาผิดเฉพาะประธานนะฮะประธานคือนายกรัฐมนตรีในสมัยนั้นแต่คราวนี้เอาผิดทั้งคณะยึดทรัพย์ทั้งคณะเลย นะครับแล้วก็มีคำสั่งชัดเจนว่าไม่ใช่คนเดียวเอาผิดข้าราชการทั้งหมดที่เกี่ยวข้อง ไม่ใช่เฉพาะในกรุงเทพมหานครแต่ในส่วนภูมิภาคด้วยเกือบสิบจังหวัด ท่านผู้ชมที่เคารพครับเรื่องเหล่านี้มาจนถึงวันนี้ใครไม่เชื่อนะ ว่าสิ่งที่ผมพูดถึงเล่าถึงมาตั้งแต่อดีตตราบจนถึงปัจจุบันเนี่ย มันจะเกิดขึ้น ใครจะไม่เชื่อด้วยซ้ำไปว่าจะมี นายกรัฐมนตรีต้องไปฟ้องร้องนายกรัฐมนตรีอีกคนหนึ่ง เพื่อที่จะไม่ให้ยึดทรัพย์ของตัวเอง แต่ถ้าเป็นอดีต นะครับป่านนี้คงมีมาตรา สี่สิบสี่ หรือมีคำสั่งของผู้นำ ยึดทรัพย์สินไปแล้วไม่ต้องรอเรื่องของจำนำข้าว วันนี้ประชาชนรู้สึกยังไง กับการที่เธอไปเรียกร้องไปฟ้องร้องต่อศาลขอความเป็นธรรม ทั้งที่ทราบเป็นอย่างดี ว่าคำสั่งนี้เป็นคำสั่งมาตรา สี่สิบสี่ นะฮะที่มีจากมาตรา ห้า อนุ สาม เดิม นะครับ แล้วก็เป็นมาตรา สี่สิบสี่ ซึ่งแน่นอนไม่สามารถเอาผิดได้โดยมีหลักมาจากมาตราเจ็ดจนสมัยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ นะครับกระทำมาก่อนทำได้กระทั่งประหารชีวิตด้วยซ้ำไปแต่คราวนี้แค่ยึดทรัพย์ นะครับ ไม่ใช่เป็นการชั่วคราวด้วย ยึดทรัพย์ตกเป็นของแผ่นดินเลย นะครับ สิ่งเหล่านี้เราเห็นอะไร ถามว่าในระหว่างนี้กำลังเกิดการปรองดองเธอก็บอกว่าต้องการได้รับความยุติธรรม ต้องการให้เกิดการปรองดองไม่อยากให้มีการยึดทรัพย์ นะฮะจึงไปฟ้องร้องต่อศาลที่ผ่านมาเธอเอาตัวแบบหรือตัวอย่างมาจากไหนในการฟ้องร้องต่อศาล ในคดีบุญทรงฮะเจอเหมือนกันบุญทรงเตลิยาภิรมย์ก็ไปฟ้องร้องศาลไปฟ้องพลเอกประยุทธ์เหมือนกัน ศาลก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาแล้วทำการไต่สวนเหมือนกัน นะครับแต่คดีไม่ค่อยดังเท่าไหร่ โดนก่อนในฐานะรัฐมนตรีพาณิชย์ คราวนี้เธอโดนบ้าง ผลจะเป็นยังไง น่าสนใจครับว่าผลจะมาเป็นมายังไง สิ่งที่เกิดขึ้นคือปรากฏการณ์ทางการเมือง นะครับที่ผมเรียนท่านผู้ชมแต่แรกแล้ว ว่าคนไม่ดีเนี่ยหรือคนดีเนี่ย ใครก็แล้วแต่ถ้าไปทำไม่ดีมันจะได้ผลในระยะแรกได้ผลดีในระยะแรกพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพูดอย่างนั้นเลยในรัชกาลที่แปดมีพระดำรัสไว้ รัชกาลที่เก้านะครับ มีพระดำรัสไว้และต่อมาผลต่างๆของสิ่งที่ทำเนี่ยมันก็จะเห็นผลลัพธ์ในที่สุด นะสิ่งเหล่านี้มันเริ่มเห็นผลลัพธ์มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น คำตอบของศาลปกครองคงไม่ต้องอธิบายมากครับ เพราะไปฟ้องร้องต่อศาลปกครองพวกเรายังรู้เลยว่ามันเป็นคำสั่งตามมาตรา สี่สิบสี่ ฟ้องศาลฟ้องได้ไหมชนะไหมฟ้องได้ ชนะไหมก็คงไม่ชนะนั่นหมายความว่าโอกาสที่จะมีการยึดทรัพย์ ค่อนข้างสูงมาก นะครับในขณะที่ กลุ่ม ที่เรียกร้องที่อยากจะเข้าร่วมกับการปรองดองก็เสนอตัวมาหมดฮะต้องการร่วมการปรองดองใครไปก่อวินาศกรรมใครไปก่อสการเพื่อสร้างความวุ่นวายเพื่อต่อรองคงไม่ง่ายแล้วล่ะ นะครับใครจะคิดทำแบบนั้นไม่ใช่คนฉลาดที่ทำ เป็นคนที่ไม่ฉลาดเป็นคนทำ นะครับสิ่งเหล่านี้เห็นอะไร ผมเคยเรียนกับคนคนหนึ่งได้เคยพูดผ่านสื่อคนคนหนึ่งว่าหยุดเถอะ อย่าทำร้ายประเทศไทยเลย ถอยไปเถอะ แต่เขาไม่ถอย สิ่งนี้ก็เกิดขึ้น ไม่ได้จากใครทำนะฮะ เกิดขึ้นจากสิ่งที่เขาทำทำเพื่อใครทำร้ายน้องตัวของตัวเองหลานสาวของตัวเอง ทำร้ายหลานสาวของตัวเองวันนี้ก็เริ่มเห็นผลกรรมมาเรื่อยๆเรื่อยๆ สิ่งเหล่านี้ ถ้าตามหลักพุทธศาสนา อาจจะเรียกว่าเป็นผลกรรม ผลกรรมเกิดจากอะไรเกิดจากการกระทำฮะ เพราะใครทำใดไว้กรรมใดไว้ ย่อมได้รับผลกรรมตามนั้น แต่การปรองดอง จะเกี่ยวข้องกับผลกรรมครั้งนี้หรือไม่ มันเป็นการตัดสินใจของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะหัวหน้ารักษาความสงบเรียบร้อย แต่ในสถานการณ์ขณะนี้ มันหนีไม่พ้นฮะ ที่การปรองดองกับเรื่องของการยึดทรัพย์การทุจริตคอร์รัปชันต้องแยกออกจากกัน นะครับเราต้องการเห็นการปรองดองไหมต้องการเห็นความสงบไหม ประเทศไทยต้องการเห็นความปรองดองประเทศไทยต้องการเห็นความสงบ แต่มันต้องมีหลักในการกระทำ ถ้ารอบนี้ไม่สามารถที่จะมาร่วมกันรู้รักสามัคคีได้ ผมว่าการปรองดองที่แท้จริงคงไม่ง่าย มันคงจะต้องมีการไล่ล่าเหมือนขบวนการ ล้มเจ้าในประเทศลาวที่ทำร้ายสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ของไทยที่คนไทยยอมไม่ได้แน่นอน นะครับและผมย้ำว่า สิ่งเหล่านี้ยังคงมีผลตามกฎหมายนะครับ ถึงแม้ว่าศาลปกครองยังได้ไม่ได้มีการตัดสิน แต่ คำสั่งดังกล่าวมีผลภายใน สี่สิบห้า วัน การไปขอให้ศาลปกครองชะลอเป็นการชั่วคราวศาลปกครองก็ไม่มีคำสั่งใดๆออกมาให้เป็นการชะลอชั่วคราวนะครับก็ยังคงดำเนินการต่อไป สิ่งนี้น่าติดตามฮะน่าสนใจและคงเป็นบทเรียนที่ดีบทเรียนทางการเมืองที่น่าสนใจ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
ไม่มีเพลงไหนที่ยาวพอจะพูดความดีที่พ่อเคยทำ
ขอใช้ชีวิตที่เหลือจดและจำ
จะปีพศใดๆจะเกิดใหม่อีกสักพันครั้งก็คง
ไม่ได้โชคดีอย่างชาตินี้อีกแล้ว ขอเดินตามรอยเท้าที่พ่อเดิน ขอเดินตามตามทางที่พ่อได้นำ จนวันสุดท้าย จะทำดีให้พ่อดู จากบนสวรรค์ จะรักกันให้พ่อรู้ เราสามัคคี เพลงนี้อาจเป็นแค่ เพลง ที่พ่อยังไม่ได้ฟัง แต่จะปลุกและดังก้องในหัวใจ ว่าจะมีชีวิตและใช้ทุกวันเพื่อเป็นคนดี ไม่มีเพลงไหนที่ดีพอจะซับน้ำตาที่ไหลในใจ มีแต่คำที่พ่อเคยสอนเท่านั้น ขอเดินตามรอยเท้าที่พ่อเดิน ขอเดินตามตามทางที่พ่อได้นำจนวันสุดท้าย จะทำดีให้พ่อดู จากบนสวรรค์ จะรักกันให้พ่อรู้ เราสามัคคี เพลงนี้อาจเป็นแค่เพลง ที่พ่อยังไม่ได้ฟัง แต่จะปลุกและดังก้องในหัวใจว่าจะมีชีวิตและใช้ทุกวันเพื่อเป็นคนดี ขอเดินตามรอยเท้าที่พ่อเดิน ขอเดินตามตามทางที่พ่อได้นำ จนวันสุดท้าย จะทำดีให้พ่อดู จากบนสวรรค์ จะรักกันให้พ่อรู้ เราสามัคคี เพลงนี้อาจเป็นแค่เพลง ที่พ่อยังไม่ได้ฟัง แต่จะปลุกและดังก้องในหัวใจ ว่าจะมีชีวิตและใช้ทุกวันเพื่อเป็นคนดีจะขอเป็นลูกที่ดี จะขอเป็นลูกที่ดี จะขอเป็นลูกที่ดี เพื่อเป็นคนดี จะขอเป็นลูกที่ดี เพื่อเป็นคนดี จะทำดีให้ พ่อดู จากบนสวรรค์ จะรักกันให้พอรู้ เราสามัคคี เพลงนี้อาจเป็นแค่เพลง ที่พ่อยังไม่ได้ฟัง แต่จะปลุกและดังก้องในหัวใจ ว่าจะมีชีวิตและใช้ทุกวันเพื่อเป็นคนดี จะขอเป็นลูกที่ดี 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 เพื่อเป็นคนดี จะขอเป็นลูกที่ดี เพื่อเป็นคนดี
พื้นโลกกว้างใหญ่ พื้นทรายกว้างตา พื้นน้ำกว้างกว่า พื้นป่ากว้างไกล บรรพบุรุษ รวมทงรวมไทย หล่อล้อมรวมใจ เป็นไทยเดียวกัน เลือดไทยไหลป่า ไหลรวมท่วมดิน สูญสิ้นชีวิน ปกปักรักษา ปู่ย่าตายายเอาเลือดแลกมา สร้างบ้านแปลงป่า ทำมาหากิน แผ่นดินนี้มีเอกลักษณ์แผ่นดินนี้ผู้คนรักกัน แผ่นดินนี้มีสิ่งสร้างสรรค์แผ่นดินฉันมีไม่เหมือนใคร มีบ้านเป็นที่สุขกาย มีสายเป็นที่ซบอิง มีป่าเป็นที่พักพิง ให้ช้างให้ลิงอาศัย มีแก้มเปื้อนยิ้มทั่วหน้า ในน้ำมีข้าวกองใหญ่ ในน้ำมีปลามากมาย ในกายมีใจเดียวกัน แผ่นดินจะลุกเป็นไฟรู้ไหมหากไทยยังไม่รักกัน แบ่งเราแบ่งเขายื้อแย่งแข่งขันสักวันก็คงไม่เหลือธงไทยอับอายบรรพบุรุษบางไม้หากไทยฆ่าใจด้วยกัน ถ้าตายไปแล้วจะตอบคำถามปู่ย่าตายายยังไง แผ่นดินไทยไม่สิ้นคนดีเพราะแผ่นดินนี้ยังมีเลือดไทย แผ่นดินไหนที่ใครว่าดีเท่าแผ่นดินนี้จะมีที่ใด แผ่นดินนี้มีเอกลักษณ์แผ่นดินนี้ผู้คนรักกัน แผ่นดินนี้มีสิ่งสร้างสรรค์แผ่นดินฉันนี้ไม่เหมือนใคร มีบ้านเป็นที่สุขกาย มีสายเป็นที่ซบอิง มีป่าเป็นที่พักพิง ให้ช้างให้ลิงอาศัย มีแก้มเปื้อนยิ้มทั่วหน้า ในน้ำมีข้าวกองใหญ่ในน้ำมีปลามากมาย ในกายมีใจเดียวกัน แผ่นดินจะลุกเป็นไฟรู้ไหมหากไทยยังไม่รักกัน แบ่งเราแบ่งเขายื้อแย่งแข่งขันสักวันก็คงไม่เหลือธงไทยอับอายบรรพบุรุษบางไม้หากไทยฆ่าไทยด้วยกัน ถ้าตายไปแล้วจะตอบคำถามปู่ย่าตายายยังไง ถึงต้องใส่รองเท้ากันคนละสีแต่แผ่นดินนี้ต้องเดินก้าวไป หากคนไทยร่วมจับมือไว้ เพื่อแผ่นดินไทยด้วยใจเดียวกัน